บางคนอาจคิดว่าการเป็นคนตรงไปตรงมาคือการเปิดใจทั้งหมดให้คนเห็น การบอกทุกอย่างที่เราคิด การเล่าทุกสิ่งที่เราเป็น นั่นคือการสร้างความจริงใจ แต่ในความจริงทางจิตวิทยามันกลับไม่ใช่เสมอไป เพราะมนุษย์มีนิสัยชอบค้นหาสิ่งที่เขาไม่รู้มากกว่าสิ่งที่อยู่ตรงหน้า และความลับคือหนึ่งในเครื่องมือทางจิตวิทยาที่ทรงพลังที่สุดในการสร้างแรงดึงดูด การเก็บบางอย่างไว้ในใจไม่ได้แปลว่าเรากำลังโกหก ไม่ได้หมายความว่าเรากำลังปิดบังเพื่อทำร้ายใคร แต่มันคือศิลปะของการรักษาพื้นที่ส่วนตัว และสร้างมิติให้กับตัวตนเรา เพราะถ้าทุกอย่างถูกเปิดออกหมด คนจะไม่มีอะไรให้ค้นหา ไม่มีอะไรให้คาดเดา และเมื่อไม่มีอะไรให้ค้นหา แรงดึงดูดก็จะหายไปอย่างเงียบๆ ลองคิดดู เวลาคุณดูหนังสืบสวน สิ่งที่ทำให้คุณนั่งไม่ติดเก้าอี้คืออะไร ไม่ใช่การที่คุณรู้ทุกคำตอบตั้งแต่ต้น แต่มันคือการที่คุณไม่รู้และอยากรู้ต่อว่าข้างหน้าจะเป็นยังไง คนก็เหมือนกัน ยิ่งเราเปิดเผยตัวเองทุกซอกทุกมุมเร็วเกินไป เขาก็จะหมดความตื่นเต้นที่จะเรียนรู้เรา แต่ถ้าเรารู้จักเว้นบางช่วง เก็บบางเรื่องให้เป็นปริศนา เราจะกลายเป็นคนที่น่าสนใจขึ้นอย่างไม่น่าเชื่อ จิตวิทยาเรียกสิ่งนี้ว่า mystery attraction หรือแรงดึงดูดจากความลึกลับ เพราะสมองมนุษย์มีระบบการทำงานที่ถูกออกแบบมาให้หลงไหลในสิ่งที่ยังไม่สมบูรณ์ สิ่งที่ยังไม่ถูกเปิดเผยทั้งหมด และสิ่งที่ยังไม่แน่นอน ยกตัวอย่างง่ายๆ คุณเคยชอบใครสักคนที่ไม่พูดเยอะ แต่ทุกครั้งที่เขาพูดมันกลับน่าฟังเป็นพิเศษไหม นั่นเพราะเขาไม่ได้ปล่อยข้อมูลให้คุณหมด เขาเก็บบางส่วนไว้ ทำให้ทุกครั้งที่เขาพูด มันเหมือนคุณได้ค้นพบอีกชั้นของเขา คนที่มีเสน่ห์มักไม่ใช่คนที่พูดทุกอย่างออกมาหมด แต่เป็นคนที่รู้ว่าอะไรควรพูด อะไรควรเก็บ พวกเขาให้พอประมาณ แต่เหลือพื้นที่ให้คุณอยากรู้อีก นี่ไม่ใช่การเล่นเกมทางความรักเท่านั้น แต่ใช้ได้กับทุกความสัมพันธ์ การทำงาน การเข้าสังคม หรือแม้แต่การวางตัวในโลกโซเชียล ในโลกปัจจุบัน หลายคนคิดว่าการแชร์ทุกอย่างคือการเชื่อมโยง แต่ในมุมจิตวิทยา มันก็ทำให้คุณสูญเสียความน่าค้นหาไปโดยไม่รู้ตัว ยิ่งคุณเปิดทุกอย่างในชีวิตให้คนเห็นโดยไม่มีกรอบ ไม่มีเส้นแบ่ง คุณจะกลายเป็นเหมือนหนังที่เปิดตอนจบตั้งแต่เริ่มเรื่อง คนก็จะดูคุณเพียงเพื่อความเคยชิน ไม่ใช่เพราะอยากค้นหาอีกต่อไป ความลับที่ทรงพลังไม่ใช่เรื่องใหญ่โตเสมอไป บางครั้งเป็นเพียงเรื่องเล็กๆ ที่เราเลือกไม่พูด เรื่องบางเรื่องไม่จำเป็นต้องอธิบายให้ใครฟัง เพราะคุณรู้ว่ามันเป็นพื้นที่ของคุณเอง และนั่นเองทำให้คนอยากรู้มากขึ้น อยากสังเกตมากขึ้น อยากอยู่ใกล้มากขึ้น ที่สำคัญที่สุด การเก็บบางอย่างไว้ยังการเป็นปกป้องพลังงานภายในของคุณ คนที่เล่าทุกอย่างที่คิด ทุกอย่างที่รู้สึก อาจได้ความโล่งใจชั่วคราว แต่พวกเขาก็ยอมให้คนอื่นเข้ามาควบคุมอารมณ์ได้ง่ายขึ้น เพราะเมื่อคุณเปิดทุกไพ่บนโต๊ะ คนอื่นก็รู้จุดแข็งจุดอ่อนของคุณหมดแล้ว แต่คนที่รู้จักปิดบังไพ่ไว้ คือคนที่ควบคุมเกมได้ยาวนานกว่า ดังนั้นการเป็นคนจริงใจกับการเป็นคนที่เล่าเรื่องทุกอย่างมันไม่เหมือนกัน คุณสามารถจริงใจได้โดยไม่ต้องเปิดเผยทุกอย่าง ความจริงใจคือความตรงไปตรงมาในสิ่งที่จำเป็นต้องบอก แต่ความลึกลับคือศิลปะในการรักษาสิ่งที่ไม่จำเป็นต้องให้ใครรู้ และจำไว้ คนที่มีเสน่ห์ที่สุดไม่ใช่คนที่ทุกคนเข้าใจได้ในวันเดียว แต่เป็นคนที่แม้คุณจะรู้จักเขามานานแค่ไหน ก็ยังรู้สึกว่ามีอะไรให้เรียนรู้อีกเสมอ
บางครั้งการเก็บความลับก็เปรียบเหมือนการซ่อนดาบคมไว้ใต้เสื้อคลุม ดาบไม่ได้ถูกชักออกมาให้ทุกคนเห็นตลอดเวลา แต่นั่นแหละทำให้คนรอบข้างไม่กล้าประมาทคุณ เพราะเขาไม่รู้ว่าคุณถืออะไรอยู่ และไม่รู้ว่าคุณจะใช้เมื่อไหร่ นี่คือจิตวิทยาของความไม่แน่นอน uncertainty principle ในความสัมพันธ์และการปฏิสัมพันธ์กับผู้คน มนุษย์มีความรู้สึกระวังตัวและสนใจมากขึ้น เมื่อเผชิญกับสิ่งที่ไม่รู้ผลลัพธ์ เหมือนเวลาคุณเล่นเกมที่ไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรต่อไป คุณจะตื่นตัวและจดจ่อมากกว่าการเล่นเกมที่รู้ทุกด่านอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นคนที่เก็บบางอย่างไว้ จึงมักทำให้คนอื่นจดจ่อ สนใจ และไม่กล้าประเมินค่าคุณต่ำ ในทางจิตวิทยาความสัมพันธ์ มีสิ่งหนึ่งที่เรียกว่า attraction gap คือช่องว่างระหว่างสิ่งที่คนรู้กับสิ่งที่เขาอยากรู้ ยิ่งช่องว่างนี้มากเท่าไหร่ แรงดึงดูดก็จะยิ่งสูง แต่ต้องระวัง ช่องว่างนี้ถ้ากว้างเกินไปจนกลายเป็นกำแพงปิดตาย คนก็อาจเลิกสนใจได้ ศิลปะจึงอยู่ที่การให้มากพอที่จะเชื่อมโยง แต่เหลือมากพอให้ค้นหา ลองดูบุคคลอย่างสตีฟ จ็อบส์ เขาไม่ใช่คนที่เล่าเรื่องส่วนตัวให้สาธารณะรู้มากนัก แต่ทุกครั้งที่เขาขึ้นเวทีเปิดตัวสินค้า เขาจะไม่เปิดเผยทุกฟีเจอร์ทีเดียว เขาจะใช้คำพูดง่ายๆอย่าง one more thing เพื่อกระตุ้นให้คนรอฟัง
จังหวะเว้นเหล่านี้ทำให้ผู้ชมตื่นเต้นมากกว่าการเล่าทุกอย่างตั้งแต่แรก นี่คือการใช้จิตวิทยา การเก็บไว้เพื่อเพิ่มแรงดึงดูด หรือในประวัติศาสตร์ญี่ปุ่น ซามูไรที่แท้จริงจะไม่โอ้อวดความสามารถของตัวเอง พวกเขาจะเก็บฝีมือไว้ให้เหมือนคนธรรมดา จนกว่าจะถึงเวลาที่ต้องใช้จริง ๆ เพราะรู้ดีว่าความลึกลับคือเกราะป้องกันที่แข็งแรง และเป็นเครื่องมือสร้างเกียรติที่แท้จริง ในความรัก การเก็บบางอย่างไว้เป็นความลับ ไม่ได้หมายถึงการปิดบังจนคู่รักไม่สามารถเชื่อใจได้ แต่หมายถึงการไม่เปิดทุกมุมในทันที คนเรามีธรรมชาติอยากค้นหาตัวตนของอีกฝ่ายทีละน้อย ถ้าคุณเปิดทุกอย่างในวันแรก ความตื่นเต้นและแรงขับเคลื่อนทางอารมณ์ก็จะหมดไปเร็วมาก นี่คือเหตุผลที่บางคู่เริ่มต้นกันอย่างหวือหวา แต่หมดเสน่ห์ในเวลาไม่นาน เพราะทุกอย่างถูกใช้หมดตั้งแต่เริ่ม ความลึกลับเล็กๆ ที่ถูกเก็บไว้อย่างเหมาะสม จึงทำหน้าที่เหมือนเชื้อไฟที่คอยต่ออายุความสัมพันธ์ เพราะทุกครั้งที่อีกฝ่ายได้รู้เรื่องใหม่เกี่ยวกับคุณ เขาจะรู้สึกเหมือนค้นพบ ทั้งที่คุณไม่ได้สร้างเรื่องใหม่ขึ้นมา แค่คุณเลือกเวลาเล่าเท่านั้น และนี่คือเทคนิคบางอย่างที่คนมีเสน่ห์ใช้บ่อย แต่ไม่ค่อยมีใครบอก พูดให้น้อยแต่ชัดเจน บางคนพยายามเล่าเยอะ เพราะกลัวคนอื่นไม่เข้าใจ แต่คนที่น่าค้นหาจะเลือกพูดเฉพาะสิ่งที่สำคัญ ปล่อยให้ช่องว่างทำงานแทน ไม่รีบแก้ความเข้าใจผิดเล็กๆ น้อยๆ บางครั้งการปล่อยให้คนเดาทำให้คุณมีมิติขึ้น คนจะอยากรู้ว่าคุณจริงๆ เป็นแบบไหน เล่าเพียงครึ่งเดียวของเรื่อง แล้วค่อยเล่าอีกครึ่งเมื่อเวลาผ่านไป วิธีนี้ทำให้ทุกครั้งที่คนคุยกับคุณมีอะไรใหม่ให้จำได้ รักษาบางพื้นที่ให้เป็นของตัวเอง อาจเป็นงานอดิเรก ความฝัน หรือสิ่งที่คุณทำเพื่อตัวเองโดยไม่ต้องอธิบายให้ใครฟัง ที่น่าสนใจคือ การเก็บบางอย่างไว้เป็นความลับ ยังมีผลต่ออำนาจต่อรองในชีวิตด้วย ในองค์การธุรกิจ นักเจรจามืออาชีพจะไม่เปิดไพ่ทั้งหมดตั้งแต่แรก เขาอาจแย้มข้อเสนอเพียงบางส่วน เพื่อดูท่าทีคู่เจรจา แล้วค่อยดึงข้อได้เปรียบออกมาในจังหวะสำคัญ เพราะในจิตวิทยาการเจรจา ความได้เปรียบมักอยู่กับฝ่ายที่รู้มากกว่าและพูดน้อยกว่า นี่ทำให้ผมคิดถึงประโยคหนึ่งในตำราพิชัยสงครามซุนวูที่ว่า รู้เขา รู้เรา รบ100ครั้ง ชนะ100ครั้ง แต่ถ้าให้เขารู้เราเท่าที่จำเป็น เขาจะไม่มีวันชนะเราได้เต็มที่ นั่นเพราะในสงครามหรือแม้แต่ในชีวิตประจำวัน การปกปิดข้อมูลสำคัญบางส่วน คือกลยุทธ์ที่คุมเกมได้ยาวกว่า สมองกับแรงดึงดูดของความลึกลับ ในมุมของวิทยาศาสตร์ประสาท Neuroscience ความลึกลับกระตุ้นสมองของเราโดยตรง เมื่อเราเจอสิ่งที่ไม่รู้ ไม่แน่นอน หรือยังไม่สมบูรณ์ สมองส่วน Nucleus accumbens และ Ventral Tegmental Area จะถูกกระตุ้น ซึ่งเป็นพื้นที่ที่เกี่ยวกับระบบรางวัล Reward System ระบบนี้หลั่งสารโดพามีนออกมา ทำให้เรารู้สึกตื่นเต้น สนใจ และอยากรู้ต่อไป แปลว่า การเก็บบางอย่างไว้เป็นความลับทำให้คนที่อยู่รอบตัวเรารู้สึกติดในการอยากค้นหา เหมือนเล่นเกมที่ยังไม่เคลียร์ด่านสุดท้าย ยิ่งไม่รู้ ยิ่งอยากรู้ นี่คือเหตุผลที่คนเรามักจำได้แม่นกับคนที่มีอะไรบางอย่างให้เดา มากกว่าคนที่เปิดทุกอย่างให้เห็นตั้งแต่แรกทำไมความลึกลับจึงยั่งยืนกว่าความเปิดเผยหมดจด ถ้าคุณเคยสังเกต สิ่งที่เรารู้ชัดเจนแล้ว มักจะค่อยๆ หมดความสนใจ เช่น หนังที่เราดูตอนจบแล้ว มักไม่ค่อยดูซ้ำ ยกเว้นบางเรื่องที่เรามีผูกพันลึก ในขณะที่สิ่งที่เราไม่รู้หรือรู้ไม่หมด มันจะวนเวียนอยู่ในหัวเราอย่างต่อเนื่อง ปรากฏการณ์ Zeigarnik Effect อธิบายเรื่องนี้ได้ชัด คือแนวโน้มที่สมองจะจำสิ่งที่ยังไม่เสร็จ หรือข้อมูลที่ยังไม่ครบ ได้ดีกว่าสิ่งที่ปิดจบสมบูรณ์แล้ว เพราะฉะนั้นคนที่มีเสน่ห์ลึกลับ จึงเป็นคนที่รู้จักปล่อยให้ความสัมพันธ์ค้างคาในจุดที่น่าสนใจ เพื่อให้คนอยากเจอ อยากรู้จักมากขึ้น ตัวอย่างในความรัก การทักแชทแทนที่จะเล่าเรื่องทั้งหมดในวันเดียว ลองทิ้งบางช่วงให้คู่สนทนาต้องถามต่อ เช่น เล่าประสบการณ์ครึ่งหนึ่ง แล้วพูดว่าไว้วันหลังเล่าต่อนะ สิ่งนี้จะทำให้เขารอการเจอครั้งถัดไปด้วยความอยากรู้ การออกเดท คนที่น่าค้นหามักจะไม่ทำให้คู่เดทอ่านจบในครั้งเดียว แต่จะให้ประสบการณ์ที่พอเหมาะ แล้วเหลือพื้นที่ให้เกิดคำถาม ครั้งหน้าเขาจะทำอะไรต่อ การเล่าเรื่องส่วนตัวไม่จำเป็นต้องโกหกหรือปิดบัง แต่เลือกเก็บบางมุมให้เป็นเรื่องของเราเพียงคนเดียว เช่น งานอดิเรกเล็กๆ หรือเป้าหมายที่เรายังไม่อยากเปิดเผยตอนนี้ ตัวอย่างในธุรกิจ เจรจา ผู้ประกอบการที่ประสบความสำเร็จมักไม่บอกไพ่ทั้งหมดตั้งแต่แรก เขาอาจปล่อยข้อมูลทีละชิ้น เพื่อดูการตอบสนองของคู่ค้า สร้างแบรนด์ แบรนด์แฟชั่นหรูอย่าง Hermes หรือ Rolex ไม่เคยเล่าทุกอย่างเกี่ยวกับกระบวนการผลิต พวกเขาปล่อยให้ลูกค้าจินตนาการเอง ซึ่งทำให้มูลค่าทางใจสูงขึ้น กลยุทธ์เปิดตัวสินค้าเหมือน Apple ที่มักปล่อยข่าวลือทีละนิดก่อนเปิดตัวจริง ความอยากรู้ของตลาดทำให้คนจับตารอดูวันเปิดตัวเสมอ ความลับกับอำนาจในการควบคุมเกม การเปิดเผยทุกอย่างต่อหน้า คือการยกพลังการต่อรองให้คนอื่น เพราะเมื่อเขารู้หมด เขาก็สามารถวางแผนตอบสนองได้อย่างแม่นยำ แต่ถ้าคุณเก็บบางอย่างไว้ คุณจะมีพลังในการตัดสินใจจังหวะ ว่าเมื่อไหร่ควรปล่อยข้อมูล เพื่อให้เกิดผลลัพธ์ที่ได้เปรียบ ในโลกโซเชียลที่ทุกคนแข่งกันเล่าเรื่องของตัวเองแบบนาทีต่อนาที การเลือกเงียบหรือเก็บบางเรื่องไว้ กลายเป็นกลยุทธ์ที่ทรงพลังยิ่งกว่า เพราะความเงียบที่มีเหตุผลดังยิ่งกว่าการพูดเสียงดัง เทคนิคฝึกตัวเองให้น่าค้นหามากขึ้น เลือกให้ข้อมูลแบบเจาะจง อย่าเล่าเป็นทุกสิ่งทุกอย่าง ให้เลือกเฉพาะส่วนที่จำเป็นต่อสถานการณ์ เว้นระยะในบทสนทนา อย่าตอบทุกคำถามทันที บางคำถามเว้นไว้ให้คู่สนทนาต้องรอหรือคิดเอง เก็บพลังงานบางส่วนไว้เสมอ ไม่ใช่แค่เก็บข้อมูล แต่เก็บท่าที เช่น เวลายิ้ม เวลาหัวเราะ หรือเวลาพูดจริงจัง ปล่อยให้คนเดาได้แต่ไม่เดาทั้งหมด ถ้าทุกอย่างตรงไปตรงมาเกินไป จะหมดความน่าสนใจ แต่ถ้าคุณมีช่องว่างให้เดา คนจะอยากอยู่ใกล้
จิตวิทยาของการเก็บความลับในมิตรภาพและการเข้าสังคม หลายคนเข้าใจผิดว่า ถ้าอยากมีเพื่อนเยอะ หรืออยากให้ใครไว้ใจ ต้องเปิดหมดให้เพื่อนรู้ทุกเรื่อง แต่ความจริงในเชิงจิตวิทยาสังคมคือ คนที่เปิดทุกเรื่องตั้งแต่เริ่ม มักสร้างความรู้สึกสนิทเร็วก็จริง แต่ก็มักหมดคุณค่าในสายตาเพื่อนเร็วเช่นกัน เหตุผลคือ ความสัมพันธ์ต้องการจังหวะการเปิดเผย pacing เหมือนการเล่าเรื่องในละคร ถ้าคุณเฉลยปมทุกอย่างในตอนแรก เหลือตอนต่อๆไปเป็นแค่เนื้อหาธรรมดา ผู้ชมจะค่อยๆ หมดความตื่นเต้น ในมิตรภาพก็เช่นกัน เพื่อนที่น่าสนใจมักจะมีเรื่องบางอย่างที่คุณเพิ่งรู้ ทั้งที่รู้จักกันมานานแล้ว เรื่องเหล่านี้ไม่จำเป็นต้องใหญ่โต อาจเป็นงานอดิเรก ความชอบแปลกๆ หรือเหตุการณ์ในอดีตที่เขาเลือกจะเล่าในวันที่เหมาะสม สิ่งนี้ทำให้มิตรภาพคงความสดใหม่ แม้เวลาจะผ่านไปนาน การเก็บความลับเท่ากับการปกป้องตัวเองในสังคม ในวงสังคมใหญ่ ยิ่งคุณเปิดตัวตนเร็ว ยิ่งเสี่ยงถูกตีกรอบและตีความผิดได้ง่าย บางครั้งคนเราไม่ได้มีเจตนาร้าย แต่เมื่อข้อมูลคุณอยู่ในมือเขามากเกินไป เขาก็สามารถเล่าแทนคุณในแบบที่คุณควบคุมไม่ได้ ตรงกันข้าม ถ้าคุณเก็บบางเรื่องไว้ในใจ คนจะไม่สามารถกำหนดนิยามของคุณได้ง่าย ๆ และนี่แหละคือกรอบป้องกันทางสังคมที่มองไม่เห็น เพราะคนที่ถูกนิยามเร็วเกินไป มักเสียโอกาสในการแสดงมิติอื่น ๆ ของตัวเอง ตัวอย่างจากประวัติศาสตร์ พลังของความลึกลับ เลโอนาร์โด ดาวินชี ไม่เพียงแต่เป็นศิลปินและนักประดิษฐ์ เขายังเป็นคนที่ไม่เปิดเผยบันทึกของตัวเองต่อสาธารณะในยุคที่เขามีชีวิตอยู่ ผลคือ ความคิดและผลงานของเขาถูกค้นพบทีละน้อยหลังจากเขาเสียชีวิตทำให้ชื่อของเขายังคงเป็นปริศนาน่าสนใจจนถึงทุกวันนี้ ซุนวู ผู้เขียนพิชัยสงคราม ที่แทบไม่มีบันทึกชีวิตส่วนตัวเหลืออยู่มากนัก สิ่งที่เหลือไว้คือคำสอนเชิงยุทธศาสตร์ล้วนๆ ความลึกลับของตัวบุคคลทำให้คนสนใจอ่านและตีความหนังสือของเขายาวนานกว่า 2,000 ปี
ตำนานนินจาในญี่ปุ่น ส่วนหนึ่งของความเก่งกาจของนินจาไม่ใช่แค่ฝีมือ แต่คือไม่มีใครรู้ว่าพวกเขาเป็นใคร อยู่ที่ไหน หรือจะปรากฏตัวเมื่อไหร่ ความไม่รู้ทำให้เกิดความเกรงกลัวและยำเกรง สมดุลที่สำคัญ จริงใจแต่ไม่เปิดหมด การเก็บความลับไม่ได้หมายถึงการสร้างกำแพงสูงจนไม่มีใครเข้าถึงได้ เพราะถ้าปิดตัวเกินไป ความสัมพันธ์ก็จะไม่เกิดความไว้วางใจ สิ่งสำคัญคือ จริงใจในสิ่งที่เปิดเผย และมีเหตุผลในสิ่งที่เลือกเก็บ ในทางจิตวิทยา สมดุลนี้เรียกว่า selective disclosure คือการเลือกเปิดเผยเฉพาะข้อมูลที่เหมาะสมกับบุคคลและสถานการณ์ เช่น คุณอาจเล่าเรื่องความฝันกับคนสนิท แต่เก็บรายละเอียดแผนการไว้กับตัวเอง เพื่อปกป้องพลังงานและลดการถูกตัดสินก่อนเวลา การฝึกใช้ความลึกลับอย่างมีศิลปะ กำหนดขอบเขตในใจ ลอง list ว่าเรื่องไหนที่คุณพร้อมเปิด เรื่องไหนที่คุณต้องการเก็บ และทำตามนั้นอย่างสม่ำเสมอ ใช้การเว้นจังหวะเล่า ไม่ต้องรีบอธิบายทุกอย่างในครั้งเดียว ให้เรื่องราวค่อยๆ เปิดออก อย่าใช้ความลึกลับเป็นการควบคุมคนอื่น เพราะถ้าเก็บเพื่อให้คนรู้สึกด้อยกว่า จะกลายเป็นพลังที่บั่นทอนความสัมพันธ์ จำไว้ว่าความลึกลับควรมาพร้อมคุณภาพของตัวตน ถ้าภายในว่างเปล่า ต่อให้เก็บความลับมากแค่ไหน ก็จะไม่มีอะไรให้ค้นหาในระยะยาว
จิตวิทยาเบื้องหลังความลึกลับ มนุษย์ทุกคนเกิดมาพร้อมกับความอยากรู้อยากเห็น curiosity ซึ่งเป็นสัญชาตญาณดั้งเดิมเพื่อเอาตัวรอด ในยุคดึกดำบรรพ์ถ้าเราไม่สนใจสิ่งที่ยังไม่รู้ เราก็อาจพลาดภัยอันตราย หรือพลาดโอกาสสำคัญ ความอยากรู้นี้จึงฝังอยู่ใน DNA และยังทำงานอยู่ทุกวันแม้ในโลกสมัยใหม่ 1. The Curiosity Debt ช่องว่างที่กระตุ้นความอยากรู้ เมื่อเรารับรู้ว่ามีข้อมูลบางอย่างหายไปหรือไม่ครบ สมองจะเกิดความตึงเครียดเล็กๆ cognitive tension เพื่อผลักให้เราหาคำตอบ นี่คือเหตุผลที่การเก็บบางอย่างไว้ทำให้คนอยากอยู่ใกล้เรา เพราะเขารู้ว่ามีอะไรอีกที่ยังไม่รู้ 2. Selective Mystery ความลึกลับแบบเลือกจุด ถ้าทุกอย่างของคุณเป็นความลับ คนอาจมองว่าคุณเย็นชา หรือมีบางอย่างน่าสงสัยในเชิงลบ แต่ถ้าคุณเปิดเผยเรื่องพื้นฐานที่ทำให้คนรู้สึกปลอดภัย แล้วเหลือบางมุมให้ค้นหา สมองอีกฝ่ายจะตีความคุณเป็นคนมีมิติ ไม่ใช่คนปิดกั้น 3. Reward Prediction Error ความไม่แน่นอนเพิ่มรางวัลทางใจ
สมองจะหลั่งโดพามีนมากขึ้น ถ้าผลลัพธ์ที่ได้เกินคาดหรือไม่คาดคิด การเก็บบางเรื่องไว้จนถึงจังหวะเหมาะทำให้เวลาปล่อยออกมา คนรอบตัวรู้สึกว่าว้าวมากกว่าปกติ เพราะไม่ได้คาดหวังว่าจะได้รู้เรื่องนั้น ทำไมการเก็บบางอย่างไว้ถึงทำให้เรามีเสน่ห์ สร้างภาพลักษณ์คนที่คุมเกมชีวิตตัวเองได้ คนที่ไม่พูดทุกเรื่องออกมาทันที แสดงให้เห็นว่ามีการกลั่นกรอง ไม่ใช่ถูกอารมณ์พาไป ทำให้คนรู้สึกว่าเราเป็นคนพิเศษ เพราะข้อมูลหรือมุมมองบางอย่างจะถูกมอบให้เฉพาะคนที่สนิทหรือคู่ควร ป้องกันการถูกตีค่าต่ำเกินไป เมื่อคนยังไม่รู้หมด เขาจะประเมินคุณอย่างระมัดระวัง และมักจะให้ค่าคุณสูงขึ้น ยืดอายุความสัมพันธ์ เพราะทุกครั้งที่อีกฝ่ายค้นพบเรื่องใหม่ เขาจะรู้สึกเหมือนได้รู้จักคุณอีกชั้นหนึ่ง ตัวอย่างที่เห็นได้ในชีวิตประจำวัน เพื่อนที่ดูเหมือนธรรมดา แต่วันหนึ่งคุณเพิ่งรู้ว่าเขาพูดได้3ภาษา สิ่งนี้เปลี่ยนภาพลักษณ์เขาในใจคุณทันที เพื่อนร่วมงานที่ไม่ค่อยพูดเรื่องส่วนตัว แต่วันหนึ่งคุณได้ยินว่าเขาเคยเดินทางรอบโลก สิ่งนี้ทำให้คุณอยากฟังเรื่องราวของเขามากขึ้น คู่เดทที่ไม่บอกทุกเรื่องในครั้งแรก แต่ค่อยๆเปิดเผยทำให้ทุกการพบกันเป็นเหมือนการเปิดกล่องของขวัญใหม่ บทสรุป ศิลปะแห่งการเก็บบางอย่างไว้ ในท้ายที่สุด การเก็บบางอย่างไว้เป็นความลับ ไม่ใช่การปิดกั้นโลก แต่คือการจัดวางตัวเองอย่างมีกลยุทธ์ มันเป็นการเลือกสร้างพื้นที่ว่างให้คนอื่นอยากก้าวเข้ามา และปล่อยให้ความอยากรู้นั้นทำงานแทนคำพูด โลกทุกวันนี้เต็มไปด้วยการเปิดเผยแบบทันทีทันใด โพสต์ทุกมื้ออาหาร แชร์ทุกความรู้สึก บอกทุกแผนการ และเพราะทุกอย่างเปิดหมด จึงทำให้สิ่งที่ไม่เปิดกลายเป็นของหายาก ความลึกลับจึงกลายเป็นเสน่ห์ที่มีค่ายิ่งขึ้นในยุคแห่งความโปร่งใสเกินไป แต่ศิลปะนี้ต้องใช้ด้วยเจตนาที่ถูกต้อง เพราะความลึกลับที่มาพร้อมความจริงใจจะสร้างแรงดึงดูด ในขณะที่ความลึกลับที่เกิดจากการปิดบังเพื่อปกป้องความผิด อาจนำไปสู่การสูญเสียความไว้วางใจ ดังนั้นจงเก็บบางเรื่องไว้เพื่อตัวเอง จงเปิดเผยบางเรื่องเพื่อสร้างความสัมพันธ์ และให้ทุกคำพูดหรือความเงียบของคุณมีน้ำหนักพอที่จะทำให้คนอยากรู้จักคุณมากขึ้นในวันต่อไป สุดท้าย ความลึกลับที่แท้จริงไม่ได้อยู่ที่สิ่งที่คุณปกปิด แต่คือคุณค่าภายในที่ทำให้แม้คนรู้จักคุณมานาน ก็ยังรู้สึกว่าคุณยังมีอะไรให้ค้นหาเสมอ